ครับ แล้วก็มีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เป็นผู้จัดการครับพร้อมด้วยหนุ่มจีครับคุณจีรชัยวชิระรัตนวงศ์เป็นผู้ให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยของอุบล2คนครับทั้งเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่แล้วก็เจ้าเพชรมรกตวสังประภัยหรือว่าเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับแหมซุปตาครับ ทั้งเพชรดำเพชรมรกตแล้วก็เจ้า แพรวพราวนี่แหละครับ60 ครั้งชนะ 45 แพ้ 12 แล้วก็เสมอ 3 ครั้งครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดครับนายจักรพงษ์ยับ 29 ปีจากนครศรีธรรมราชครับ หัวหน้าคณะ ครับมาแล้วก็นั่งเคียงคู่กับ สามีสุดหล่อครับหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับมาต้นเกมยังยิ้มได้อยู่นะเดี๋ยวดูครับครบยกแล้วยังไม่รู้จะยิ้มหรือไม่ยิ้มครับ
น่าสนใจครับซ้ายกับขวาอีกแล้วครับคู่นี้ครับ แพรวพราวนี่หลังจากเปลี่ยนสีเสื้อใหม่ครับใช้สีเสื้อของเพชรพราวฟ้านี่ยังไม่แพ้ใครครับอย่างที่คุณออสบอกนิโรธเองนี่ได้ชิงแชมป์ว่างเส้นนี้ในฐานะอันดับหนึ่งครับของสนามมวยเวทีราชดำเนินในรุ่นนี้ขณะที่แพรวพราวครับอยู่ในอันดับที่3ของเวทีราชดำเนินครับ
ตามกันเลยนะครับนี่เป็นคู่เอกครับศึกเพชรยินดีของเราครับ คู่นี้ผู้ชนะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับก็คาดเข็มขัดเวทีมวยที่เก่าแก่ที่สุดกลับบ้านครับในรุ่น115 ปอนด์นะครับซุปเปอร์ฟลายเวทโอ้โหซ้าย คู่นี้เชื่อว่าจะเป็นคู่เดือดมีโอกาสเกิดแผลแตกสูงมากครับ
ครับโอ้โหเพราะว่าทั้งคู่นี่หมัดดีศอกดีด้วยกันทั้งคู่ครับ มาทักทายรุ่นพี่ก่อนเลยครับปาครับมาฟันล่างโอ้ยตอนนี้แม่เน้นล่างเน้นล่างทั้งคู่เลยครับ
เจาะยางหวานตะปูระบายไปก่อนครับแพรวพราวครับนี่ครับแม่ดักจังหวะ2ทีบได้ดีครับนิโรธเองก็ยังไม่รีบไม่เร่งครับเพราะว่ารู้ดีอยู่แล้วก็ว่าแพรวพราวนี่ประเภทสายบู๊สายลุยอยู่แล้วครับจังหวะบวกคือบวกจังหวะแรกคือแรกเพราะฉะนั้นถ้าเร่งเกมเผลอพลาดมานี่มีโอกาสลงเปไม่ได้แก้ตัวครับบอส
เปียงปังมีโอกาสนับน็อกครับไม่รู้ใครน็อกใครครับแพรวพราวผลงานหลังๆก็มีชนะคะแนนเอสแอดเทวดาตอสุรัตน์แล้วก็ล่าสุดนี่ชนะน็อกดอกไม้ป่าสจโต้งปราจีนยกที่3นะครับ ส่วนเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดครับผลงานล่าสุดก็ชนะนิโรธสบุญมีฤทธิ์2ไฟซ้อนเลยครับ
เดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้ เหลาใจตื่นเต้นครับ เดี๋ยวต้องดู จอมบูอย่างแพรวพราวครับโอ้โหวันนี้นิโรธแหมรับก่อนนะครับรับก่อนแต่ว่ารอฉายจังหวะ2ครับ เพชรรุ่ง เดี๋ยวต้องดูครับ ว่าเป็นรุ่นพี่แหละครับเพชรรุ่งกระดูกประสบการณ์นี่แข็งโป๊กเลยครับ
แพรวพราวรุ่นน้องก็จริงแต่ว่าชื่อนี้ต้องบอกว่าดังกระหึ่มแล้วครับด้วยสไตล์ของเขาครับแม่มาวันนี้นี่เปิดเกมมานี่รัดกุมแล้วก็ละเอียดมากครับยืนแน่นๆแข้งซ้ายเน้นๆไปก่อนครับทักทาย
เชื่อว่าแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามผ่านทางหน้าจอช่อง True for You ไม่กล้าลุกไปไหนครับกรรมการจิรศิลป์ศิลารัศกุลชี้ขาดด้านบนนะครับให้คะแนนมีธงชัยกิจดำรงวินิตกุลปรีชาสาวิกันแล้วก็ไพฑูรย์กบกลางครับด้านล่าง3ท่านจะได้โชว์คะแนนหรือเปล่าครับ
โอ้โห มา ดูครับ มีรางวัลจากคาทัศน์ให้ครับสำหรับคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับเพียงบอกสู้พร้อมจะกลับมาอีกครั้งครับคาทัศน์จะมอบ 3,000 บาทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักมวยที่แพ้ภายใน3ยกคาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ในวันนี้ ก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี้ 30,000 บาทครับ แผลแตกก็เข็มละ500 บาทครับขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธงครับผู้ส่งเสริมและก็สนับสนุนศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมเรานี้ต้องขอบคุณนะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับนี่ครับผู้สนับสนุนหลักของเราครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
ยกแรกครับแพรวพราวเดินครับมีแข้งซ้ายเตะเจาะยางหว่านตะปูระบายหนักๆแรงๆครับขณะที่เพชรรุ่งครับมีลูกแข้งขวาตวัดขึ้นก้านคอให้เสียว2ครั้งเดี๋ยวดูครับยกนี้มีอะไรออกมาอีกครับแข้งซ้ายของแพรวพราวนี่ออกมาครับขณะที่เพชรรุ่งเองพยายามจะเบียดเกมใช้ความใหญ่บดบี้เข้าไปครับในจับได้แล้ว
ติดตัวแล้วครับเพชรรุ่งหรือดามสิทธิ์คูโนดครับวันนี้เราเห็นแพรวพราวมาเล่นฝีมือนะครับมาใช้จังหวะ2ถอยแล้วเตะซ้ายครับ
โอ้ยนี่ครับ เพชรรุ่งโอ้แกลากขวามาจากนครศรีเลยครับ นี่ไฟแดงประครับสุรินทร์ซ้ายซ้าย โอ้โหดู นี่ครับซ้ายไป เพชรรุ่งมาตามสไตล์เลยครับจอมลงทุนจอมลงทุนครับมาแถวนี้แปลกตานิดหนึ่งจนปะครับเป็นมวยฝีมือครับตอนนี้
พอแพรวพราวมาแผนนี้ก็ทำให้ทางด้านของเพชรรุ่งเองค่อนข้างที่จะคิดหนักครับไม่รู้ว่าจะเปิดเกมแบบไหนดีครับดูครับจังหวะ2เดินช้าก็โดนซ้ายแพรวพราวมีศอกนะดูนายครับจับได้แล้วแม่พอจับได้ล็อกได้แพรวพราวเองก็ตั้งไว้ยังไม่ตีทั้งคู่ครับกรรมการต้องแยก
เมื่อสักครู่นี้คีบน่ากลัวเลยครับเพชรรุ่ง โอ้สีผิวนี่มันวาวเลยครับเอายัดครับไม่ศอก
ศอกมาเอา
เอาละครับแบบนี้เดี๋ยวมีคนเกิดแผลแตกแน่ครับพี่บอล
มาแอนตาซินครับแอนตาซินมอบทุกคู่เลยครับตอนนี้เดี๋ยวดูคู่เอกมาเลือดจะมาไหมโอ้ยดูครับ
ศอก
มานายมาปะครับแกก็แหมเข่าอาชีพมาก่อนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชื่อว่าเดือดเดือดแน่ครับเพชรรุ่งเดินเปิดเกมเข้าไปก่อนครับ นี่ครับขยับขยับครับมาซ้ายติดเบรกไว้โอ้ย
เริ่มเกี่ยวติดแล้วครับทางด้านของเพชรรุ่งขอซ้ายแล้วตามด้วยแข้งขวาครับแล้วก่อนหน้าจากนั้นจับในโอ้แต่ว่าพอจับในโดนแพรวพราวล็อกแล้วสับศอกซ้ายทันทีครับเอ้าไม่ง่ายครับจับได้แต่ว่ายังตีไม่ได้พยายามจะบวกศอกขึ้นมาครับเพชรรุ่ง
ยังไม่มีใครมีอาการเมาโอ้โหเอาล่ะครับฟันมาฟันคืนมาแต่ทั้งคู่นี่ถือว่ายังเหนียวครับยังไม่เห็นใครมีแผลแตกเอ้า
โอ้โหฟันแล้ว โอ้ก้านคอ
มาเตะสูงครับแต่ว่ายังโดนไม่เต็ม
ต้องเน้นๆทั้งคู่ครับ อย่าลืมครับแชมป์115 ปอนด์ราชดำเนินครับถือว่าเบอร์หนึ่งเมืองไทยเลยครับ สัตว์กัดต่อยอาการคันผลิตจากประเทศสิงคโปร์บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเครื่องดื่มลิโฮยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวนะครับขอบพระคุณครับ
ต่อความมันครับครึ่งทางคู่เอกศึกเพชรยินดีครับแพรวพราวเพชรพราวฟ้าฝ่ายแดงครับน้ำเงินเพชรรุ่งศิษย์คุณโนดคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับของเวทีราชดำเนินครับในรุ่น 115 ปอนด์ของซุปเปอร์ฟลายเวทแข้งซ้ายแพรวพราวครับโอ้โหเพชรรุ่งพยายามจะบวกศอกขวาขึ้นไปแต่ว่าไม่ถึงครับห่างไปนิดนึงพยายามจะเบียดครับเพชรรุ่งแพรวพราวนี่วันนี้ใช้จังหวะ2ได้ดีมากครับแข้งซ้ายแล้วก็ลูกถีบสกัดจังหวะ2ครับ
แปลกตาเล็กน้อยนะครับวันนี้แพรวพราวต้องมาเล่นฝีมือเพราะว่าเจอมวยเข่าเหนียวหนึบจากนครศรีธรรมราชอย่างเพชรรุ่งครับกรรมการแยกครับมากลางเวทีเพชรรุ่งก็สืบเท้าเดินหาปลาคาร์ฟเหมือนเดิมครับ
โอ้ยมาแต่ดูครับโอ้โห มาทีมาหนักมาแรงเลยครับเพชรรุ่ง กรรมการจิรศิลป์แก่แยกมาก่อน ไม่สนครับชนเข้าไปเพชรรุ่ง มาตอนนี้ก็พยายามหาจังหวะจับเข่าถนัดถนีอยู่ครับมาโอ้ย หวาดเสียว
โอ้โหใจหายแวบแล้วครับศอกกับเข่าบวกกันเมื่อสักครู่ครับเพชรรุ่งยังไม่หยุดครับ ศอกมาจับในได้ครับแพรวพราวพยายามล็อกสู้ครับเอาเพชรรุ่งเริ่มตีได้แล้วครับแพรวพราวก็ขย่มไม่ยอมเหมือนกันแม่นี่แหละครับจังหวะต่างคนต่างล็อกจังหวะตีไม่มีกรรมการต้องแยกครับ
ในยังไม่ชัดเจนครับทางนอกมีศอกไปของ
จิ้มท้อง
แพรวพราวเพชรรุ่งติดตัวแทงเข่าไปครับ มาตีได้ไหมไม่ยังต่อเนื่องไหมครับมาถ้ายังตีได้กรรมการจะปล่อยเค้นนานเค้นนานไปนิดนึงครับกรรมการเลยกดแยกครับ
นี่ครับ มายก3เหลืออีกประมาณ50วิโอ้โหมา
โอ้บวก
ชักเครื่องติดเหมือนกันละแพรวพราว แหมแยกก่อนแยกก่อนครับ
ดูครับ คู่เอกศึกเพชรยินดีครับครึ่งทางยกที่3โอ้โหศอกบวกศอก ขวางหน้าครับคนหนึ่งขวางคนหนึ่งล็อกคอแพรวพราวเสียบเข่าซ้ายเพชรรุ่งยังไงดีใครเป็นมวยเข่าก็ได้แม่จังหวะนี้เพชรรุ่งเอาเหลี่ยมครับหักทิ้งขึ้นไปได้
แพรวพราวนี่ ยัดเจ็บๆเลยนะครับแต่ว่าเจอหักล้มลงไปครับเดินต่อครับเพชรรุ่งในอ้าวคีบแล้วคีบแล้วอ้าวใครยกครับตีมาแพรวพราวตีก่อนเอาเขี่ยล่างมาศอก้ตามไปเลยครับในป่ามันติดมุมมันออกไม่ได้กรรมการกดแยก
อู้ศอก โอ ฟัน
นี่ กลางเวทีครับท้ายยก3นะครับ เพชรรุ่งกระชับพื้นที่เข้าไปแพรวพราวซ้ายโอ้โหแหมมีกำปั้นด้วย หมดยก3ครับหมดยก3พัก คลอง4อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับอีกอึดใจเดียวครับเราก็จะรู้แล้วครับว่าแชมป์ครับของเวทีราชดำเนินในรุ่น115 ปอนด์จะเป็นใครครับแพรวพราวฝ่ายแดงครับแข้งซ้ายไปเพชรรุ่งยกนี้เน้นศอกมากขึ้นครับมีหมัดเติมเข้ามาพยายามจะจับในให้ได้แต่ว่าแพรวพราวไม่ยอมให้จับครับเข้ามาซ้ายจิ้มท้องวิ่งเอาต่อยท้องบวกศอกเดือนแล้วครับออนแบบนี้
วัดดวงเลยครับหมัดกระสอบครับ
เสียบเข้าไป
ดักแทงเข้าไปมีโอ
ฟันโอ้ย้โอ้ยหล่นเลยสับศอกซ้ายหงายท้องเก่งไปเลย
ยหล่นเลยครับ โอ
ต้องนับ8 ครับโอ้โห
้ กรรมการจิรศิลป์นับแล้วครับนับไปถึง8แน่นอนครับแต่ดูอาการสู้ต่อได้แน่นอนครับเพชรรุ่ง
โอ้โหนี่ครับแม่พลาดครับแกเดินเร็วครับแม่เร่งเกมแล้วไปพลาดครับมีจังหวะหลวมโอ้ศอกของปลาคาร์ฟมาเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่มาเกมมันต้องตื่นเต้นขึ้นไปอีกคุณติ๊บเพราะจะโอ้เพชรรุ่งแกเดินเร็วกว่าเดิมอีกครับ
ไม่มีอะไรจะเสียครับ ไม่จำเป็นต้องห่วงแล้วครับแลกไม่แลกต้องได้นับคืนเท่านั้นแหละครับเพชรรุ่งตอนนี้ครับแต่ว่าเดินเข้าไปชนต่อหรือเปล่าแพรวพราวจังหวะ2มีศอกโอ้ยโดนศอกเซแล้วเสียบเข้าไปโอ้โหพยายามจะบวกศอกคืนครับเพชรรุ่ง
โอ้ย กันศอกซ้ายมาโดนเข่ากระตัวงอ
โอ้โหเสียบเข้าไปโอ้โห
อ้าวขวางไว้โอ้โหอาการไม่ดีเลยครับเพชรรุ่งกันศอกไม่อยู่ครับ
โอ้โหดูครับมาวันนี้แพรวพราวแกใช้โอกาสไม่เปลืองด้วยครับมาเห็นช่องพอรุ่นพี่หลวมปุ๊บแกมาสับศอก โอ้แล้วตอนนี้มาต้องดูเพชรรุ่งครับมาฟื้นยังครับฟื้นยังโอ้ถ้าไม่ฟื้นนี่
โอ้โห โอ้เสียบเข้าไป สับศอกอีกโอ้ยเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
จบเกม จบยก4ครับแพรวพราวเพชรพราวฟ้าครับสับศอกปิดเกมไปยกที่4ครับใช้เวลาไป1 นาที 49 วินาทีเป็นแชมป์เวทีราชดำเนินครับ
อดีตยอดมวยของวงการมวยอีกคนนึงเนี่ยครับแหมจังหวะแกก็โดนเหมือนกันนะครับแพรวพราวแหมโดนไปก่อนครับแล้วก็เอาคืนครับ โอ้โห นี่ครับแหมโดนแต่ว่ามันชิดไปนิดนึงแล้วก็ตัวเองก็โอ้โห นี่ครับ มาแล้วก็นี่ครับช็อตนี้ครับนับแรกครับแล้วก็หลังจากนั้นแม่ เพชรรุ่ง แกก็พยายามจะเอาคืนแบบ ยังไม่ทันฟื้นดีก็เปิดเกมแรกกันเพราะฉะนั้นดูครับ โอ้โห นี่ครับ หัวจิตหัวใจเกินร้อยแล้วครับ ทำให้เกมมัน
ที่ว่างครับในรุ่น 115 ปอนด์ของสนามมวยราชดำเนินไปคลองครับ
แต่ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญครับคุณพรหมเมธพราวเพชรพราวฟ้า Ladies and gentlemen, the new ราชดำเนิน Super Flyweight Champions แพรวพราวเพชรพราวฟ้า
ยิ้มหวานเลยนะครับแพรวพราวของเราครับแชมเปี้ยนอีกเส้น